สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเปิดคลิปกันที่นี่เลยค่ะ ฟาร์มนกค่ะนะคะชมาชนฟาร์มนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ภายในฟาร์มนี้นะคะ จะมีนกอะไรอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ คุณยายวันนี้หนูจะมาดูนกที่บ้านคุณยายแต่ว่าไม่รู้จักนกเลยจะให้คุณยายพาชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่างั้นคุณยายนำหน้าหนูเลย
ไปไหนก่อนสิคะ ไปหลัง คือกางเขนดง
นกอะไรนะคะยาย
กางเขนดง
กางเขนดง เดี๋ยวนะหนูขอซูมดูใกล้ๆก่อน
อ่า
กางเขนดง อันนี้มันกินอะไรอะยาย กินอาหารเม็ดหรือว่ากินมาลงแมลง
อาหาร อาหารเม็ด เอ่อกิน ไข่มดแดง กินไส้เดือน
ไข่มดแดงไส้เดือนอ๋อ
อ่า แล้วก็บางครั้งก็มะละกอเข้าก็ให้
มะละกอสุกเหรอคะ
ค่ะ
แต่หลักๆนี่คือยายเอาอาหารเม็ดเลี้ยงใช่ไหมคะ
เหลืออาหารเม็ด น้ำ แล้วก็
น้ำ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงนะคะ
ไส้เดือนลูกไส้เดือนตัวเล็กๆ
ไส้เดือนลูกไส้เดือน อ่าป้า
เอาแล้วไปไหนแต่ใต้ถุนบ้านกับไส้เดือนเหมือนกันนะ
อันไหนคะ
เอ้ยไม่ใช่ใต้ถุนบ้านกับกางเขนดงนะ
อ่ะพาพา
จะเอาไหมล่ะ
พาพาพาหนูไปดู โอ้ย้อนแสง <laughs> พาหนูไปดูหน่อย ไปเปิดทุกกรงเลยค่ะยายที่มีอะไรมั่ง
มีในนี้มีกางเขนดงทุกกรง ใต้ถุนบ้านเนี่ย
สักกรงเปิดเปิดให้หนูชมสักกรง
เปิดทางไหนล่ะ ซิปอยู่ไหน
แต่หนูหนูว่าหนูต้องถ่ายมุมนี้ <laughs> มุมนู้นมันแสงมันเข้ามันมองไม่ชัด
เนี่ย แลไม่เห็นตัว
อ๋อมันเปิดได้แค่นี้เหรอ
ได้ได้ลูกซิปได้ เนี่ย เดี๋ยวเราเตี้ยเราแลไม่เห็นนะเห็นไหม เห็นไหม เห็นตัวนกไหม
ไม่ไม่เห็นนะคะ
เข้าใกล้ๆมันนกเกาะน่ะ
อ๋อเห็นเห็นเห็นละยายทำไมเขาต้องต้องเอามุ้งมาคลุมมาผ้ามาปิดด้วย
เขาเขาคุมกลัวตัวยุงตัวอะไรจะกัดของเขา
อ๋อค่ะอ่ะผ่านยายเสร็จแล้วค่ะ
จ้า
ยายไปดู ตรงเนี้ยหนูเห็นมีกรงห้อยๆอยู่อะกรง
เหมือนกัน กางเขนดงเหมือนกัน
สีสีแดงนี้อะไรยายอันเนี้ย
อ่ะ เหมือนกัน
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 มีดีว่าขันจุกกู้จุกกู้แบบนี้นกเขาป่ะเนี่ย
จุกกูจุกกูนี่นกเขา
นกเขา
นี่นกเขาใหญ่
ยายเนี่ยไม่ใช่มันตัวใหญ่มากเลยหนูที่หนูเห็นตอนแรกอะ
นกเขาใหญ่ไงอันนี้นกเขาใหญ่จะอยู่ตามบ้านเรานกเขาเล็ก
อ๋อยายยายเปิดเปิดมุ้งได้ไหมหนูถ่ายไม่ชัดอยากเห็นใกล้ๆอะเขาให้เปิดปะ อ๋ออันนี้นกเขาใหญ่ อันนี้เขาเขาเอออะไรนะแข่งป่ะยายใช่นกแข่งไหม
นกแข่งนกแข่ง เปิดทางไหนวะเนี่ย
อ๋อเปิดเปิดได้นิดเดียว แล้วขอส่องหน่อยเขาไม่เออตัวนี้ไม่ไม่ตื่นคนเนาะยาย
ไม่ตื่นนกขาวไม่ตื่น
ไม่ไม่ไม่ตื่นคนเลยอะ เชื่องมากอันนี้ที่อันนี้น้าเขาเอาไปแข่งป่ะตัวเนี้ย
ไม่ได้ไปแข่ง
โอเคอ่ะพอพอแล้วค่ะ
แข่งแต่กางเขนดงไม่เคยเคยเห็นเอาไปเลย
เหรอ แล้วที่เหลือคะยายแล้วกรงเนี่ยมีมุ้งครอบอย่างดีสองชั้น
มีทุกอย่างอันนี้ก็กางเขนดงมีแต่ทั้งนั้นแหละ
เข็นดงเหรอ แอบส่องได้ไหม
เขาต้องคุมทุกอย่างทุกตัว
คุมคุมเพื่อไม่ไม่ให้ยุงอ๋อไม่ให้ยุงมันกัด
ไม่ให้ยุงกัด ก็บางทีก็เนี่ย
ไหนไหนขอหนูดูหน่อย ไหนแล้วนะ อ๋อนี่นะคะนี่คือหน้าตาของนกกางเขนดงนะคะ
จ้าจ้า
อ่า
จ้า เล่นแต่กางเขนดง แล้วนู่นโรงฟักเขาอันนู้นอ่ะอันยาวอ่ะ
ตรงไหนคะ
หนูลงฟัก
โรงฟัก
ฟักลูกมันน่ะลูก
อ่ะยายยายพาไปดูหน่อยเอาอันไหนคือโรงฟัก
เอาไป
ไปดูโรงฟักก่อนก็ได้ค่ะ
หรือเปิดประตูตรงนู้น
เปิดเอาเอาทางนี้ก็ได้ยายอ่าไปเนี่ย
ธรรมชาติดีเหรอ
ใช่ไปทางป่าดีกว่า <laughs> ให้ชมธรรมชาติด้วย โอ้ยายหมามา
บอกเปียมา
ไม่เอาไม่กัดไม่กัด
มันจะคิดว่าเป็นพี่แปร
ยายอันนี้ต้นอะไรอะคะเนี่ย
ต้น
นี่เนี่ยเนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ย
เนี่ย สงสัยจะเป็นต้นอะไรว่าอินทผลัมหรือเปล่าไม่รู้มัน
เนี่ยเหรอ
ไม่รู้ต้นอะไรต้นไม้เขาเนี่ย ถ่ายมะนาวสวยๆไปซุ้มนู้นไหม ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
มะนาวมะนาวปลูกยายปลูกไว้นานยัง
มะนาว ปลูกไว้หลายสองสามปีที่ผ่านมาแล้วอ่ะ
ผมมันออกมันก็ออกลูกเยอะมากเลย
อันนี้หมดไปแล้ว อันนู้นก็กางเขนดง
ตรงไหนคะ
นู่นอ่ะ
นกอะไรนะคะยาย
กางเขนดงเหมือนกัน
เดี๋ยวไปนะขอไปถ่ายอันนี้มันตื่นคนไหมอ่ะ
ไม่ตื่น เพราะมันอยู่กลางแจ้งสว่างนะ เออ
อ๋อ
มา
กงกงกงมันหา ดูได้แค่นี้
เขาบอกเขาทำสองชั้นไงเพราะกลัวงูเข้างูมันเคยเข้าไปกัดไง
เข้าเข้าไปกัดนกเหรอกัดหรือกินยาย
เออเข้าไป กัด
แต่ไม่
ตายเลยอ่ะ
แต่ไม่ไม่ได้กิน
ไม่กินไม่ได้ไง
เอาแล้วมันทำไมมันถึงกัดอะยายปก
ไม่รู้มันเข้าไปลูกตัวเล็กๆงูเขียวอ่ะ
ปกปกติงูถ้ามันจะเข้าคือมันเข้าไปกินใช่ไหม
เออใช่เขานู้นที่มันกินตั้งหน้าบ้านกัดเงินพ่อมาช่วยไว้อะแต่ตายแล้วอ่ะ
อัน อันไหนนะคะกรงข้างหน้าเหรอ
เออแล้วเขาเอาเอา เอาไปใส่ใหม่อ่ะ
ก็คือมันเข้าไปไปกัดถึงในกรงเลย
เออ ไปต่อ
อ๋ออ่ะไปต่อค่ะยายไปต่อค่ะ
ไปเลยเชิญ
ยายกรงอันเนี้ยกรงกรงยาวอันเนี้ยมันมันคืออะไรหนูสงสัยแต่แต่ไม่เห็นมันมีนกเลยอ่ะ
มี
มีเหรอคะ
อ้าวไปไหน
ไม่มีนะหนูเห็นมันลง
เขาออกไปแล้ว
เขาเอาไว้ทำอะไรคะยายเอาไว้เพาะหรือว่า
เขาเอาไว้ใส่นกเหมือนกัน
เลี้ยงธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาเนี่ยนกกางเขนดงเนี่ย
อ๋อ เนี่ยแหละหนูสนใจอันเนี้ยมาก
อันเนี้ยแต่เขาเอาไม่มีแล้วอะเนาะอันเนี้ยลงลงเพาะนกเขา
ลงไงนะคะ
ลงกางเขนลงเพาะนกลูกนกไอ้นกกางเขนดงอ่ะเอาไข่เวลา เวลานกไข่ พอถึงกำหนดฟักเขาก็มาฟักในนี้
เปิดเปิดไอ้อะไรนะยายสแลนเหรอเรียกอะไรเปิดสแลนได้ไหมอยากเห็น
ก็ใส่กุญแจนะเว้ย เปิดไม่ได้
อ๋อมีนกไหมยาย
มีกระเพาะนี่กระเทียมที่เราที่
มันอยู่ในไหนอะคะ ยายในในในกล่องอะในกล่องมันคือตัวอะไรอะได้ไหม
ก็พวกอาหารเขาอ่ะพวกมดแดงพวกไปเดินไปเดินอะไรเงี้ย
เนี่ยมันทำไมมันร้องจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดมันเป็นแมลงเหรอ
ไอ้จิ้งหรีดอันนี้
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เพราะจิ้งหรีดเอาใช่ไว้จิ้งหรีดลูกจิ้งหรีดอ่ะ
อ๋อซูมแล้วแต่ไม่ชัดอ๋อลูกจิ้งหรีด
จิ้งหรีด วะหนูนกอ่ะ
ไม่มีนกอยู่
มีนู่นน่ะนู่นน่ะอยู่ใต้กรงอ่ะน่ะน่ะน่ะ
อ๋อที่บินบิน
น่ะบินแล้วบินมาแล้วบินแล้ว
อ๋อที่บินบินอยู่
เออเนี่ยเนี่ย
แล้วกรงนี้อะคะยายมีอะไร
กรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แต่เขามีกรงที่ตะกร้าเนี่ยฟักไข่
อ๋อมีตะกร้า
เออ
ฟักไข่ด้วย แต่ลองซูมนี่จะชัดไหม
นี่นะ
ได้แค่นี้ มีตะกร้าฟักไข่ อ่าค่ะคุณยายพาหนูไปดูกรงต่อไป
ค่ะขอบคุณค่ะปิดก่อนนะคะ
ปิดก่อนปิดก่อน
เพราะไม่ให้แสงสว่างมากอายุงเข้า
อ๋อไม่ให้ยุงเข้าแล้ว เรื่องแสงสว่างมีมีผลไหมคะยาย
เอาหนึ่งเขามีกระจกใสอ่ะ
อ๋อมีอยู่ข้างบน
มีกระจกใสอยู่ข้างใน เอา เลยนะ ไปถัดไปไปไปเรือนนก
ไปเรือนนก โหเสียงจิ้งหรีดร้องดังมาก บริเวณหลังบ้านนะคะน่าอยู่มากค่ะร่มรื่นดีค่ะ
ต้นเริ่มมีเตยแต่การกำลังปลูกเตยใหม่อีกยังไม่ค่อยได้รดน้ำ มีต้นกล้วยนิดหน่อย มีต้นมะกรูด
ไหนยายมีมะกรูดด้วยเหรอ
นี่ไง
เอ้าผมเดินผ่านมาไม่เห็นมะกรูด
นี่ต้นมะกรูดแล้วนู่นคู่นู้นคู่ตรงนู้นใหญ่อยู่น่ะ
โอ้มะกรูดมีลูกไหมคะยาย
ไม่มีเนี่ยเนี่ย
โอ้ดีเลยหนูหนูว่าหนูกำลังจะทำเอ่อยายาสระผมสมุนไพรอยู่ใส่อัญชันใส่มะกรูดกำลังหามะกรูดอยู่เลย
เนี่ย มันไม่มีลูกหรอกยังไม่มีลูกเลยอ่ะ ยังไม่เคยมีเลยอ่ะ
เนี่ย หรอ
เพาะลงเพาะไอ้อะไรคะล่ะ พวกจิ้งหรีดพวกเป็ดดงเป็ดเดือนอะไรเงี้ย
อ๋อถึงว่าเดี๋ยวหนูว่าได้ยินเหมือนเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดมันออกมาจากจากข้างใน
เออเออ อันนี้ตู้ตู้แช่
ตู้ ตู้อะไรคะยาย
ตู้แช่ของเขาอ่ะแช่มดแดงแช่อะไรอ่ะ
อ๋อเอาไว้แช่อาหารนก
แช่อาหารนก
แช่อาหารนกใช่ไหมเอาไว้ให้นกกิน
จ้าจ้า จ้า
อ๋อค่ะเดี๋ยวไป
ไปชม
คือ ชมถ้วยรางวัลดีกว่า
ถ้วย จ้า
คือที่ที่นี่นี่คือเอาเอานกไปแข่งด้วยใช่ไหมคะยาย
จ้าเอานกไปแข่งแข่งตาม แถวแถวต่างจังหวัด บางทีก็แถวย่านพระนครไปพระโขนงไปหนองจอกไปมีนบุรีอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะไปประจำ
ก็ เป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงอยู่นะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูถ้วยรางวัลดีกว่า
ไปดู ไปดูไอ้นี่กัน
นี่คือสำนักงานนะคะ
สำนักงานเขา
โอ้โห นี่คือถ้วยถ้วยรางถ้วยรางวัลนะคะ
ดูสิ ถ้วยเพียบเลย
ที่ได้จากการเอานกไปแข่งขันนะคะ
จ้าจ้า จ้าแต่หนูอ่าน
อ่านอนุ
เออหนูอ่าน
ดูก่อนอันนี้อะไร
หนูอ่านดู
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกางเขนดงนะคะ มาดูถ้วยใบที่สองนะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ
นี่ก็แยะนี่นี่
นี่คือถ้วยรางวัลใบที่สองนะคะ อันนี้ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่สามโอ้โห ถ้วยรางวัลนะคะ เยอะมาก
ดูอันใหญ่ที่นู่นน่ะ
อันไหนอะยาย
นู่นนู่นนู่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อน
เออเออ ถ่ายไปเยอะ ได้ลองมั่งไม่ลองเยอะแยะไปถ้วย
โอ้โห สุดยอดเลยอะ ผลงานเยอะมาก แสดงว่าไปไปแข่งบ่อยใช่ไหมคะ
ไปแข่งบ่อยถ้าต้องมีไอ้ไข้คนนี้แล้วไม่ไม่ค่อยได้ไปไง คือทางที่เขาแข่งเขาก็หยุดอ่ะ เพราะ
ฝั่งนี้ก็มีนะ
อันตรายเนาะป้องกันไว้ก่อน
อ๋อ ช่วงนี้มันมีโควิดเขาก็เลยไม่
แต่เขาก็หยุดนะทาง ทางที่เขาจัดเขาก็หยุด
สมาคมเขาก็หยุด
จ้ะ
เดี๋ยววันไหนไปแข่งที่หนูคงต้องขอตามไปด้วยละ
เออเธอเธอ
อยากอยากไปดูว่า
ไอ้แปวก็
ไป เขาแข่งกันเป็นยังไงค่ะ
ไอ้แปว
ก็วันนี้หนูก็ต้องขอบคุณคุณยายมากนะคะ ที่พาหนูชมนกก็ สำหรับตัวหนูเองก็ได้ความรู้มากมาย เพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้จักนกอะไรเลยนอกจากนกเขา นกอื่นๆก็ไม่รู้เลยก็ขอบคุณคุณยายมากนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปในวันนี้นะคะ คุณยายก็ได้เปิดผ้าให้เราดูนกกันอย่างชัดๆนะคะ อันนี้เรียกว่านกอะไรนะคะยาย
นกกางเขนดงค่ะ
ค่ะ นกกางเขนดงนะคะ ตัวนี้นี่น่าจะเป็นนกแข่งด้วยค่ะ ค่ะ คุณยายปิดคลิปให้หนูหน่อย
ขอบคุณค่ะ ที่มาเยี่ยมชมนกที่บ้าน ที่บ้านคุณยาย ขอให้โชคดีนะคะ โชคดีนะคะถ้าไปได้รับรางวัลด้วย
ค่ะ โอกาสหน้าจะไว้ให้มาอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝาก ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องฉงายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ